สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกๆท่านที่เกิดภายใต้นักษัตร ปีวอกหรือปีลิง ในปีนี้คนเกิดปีวอกหรือปีลิงนะครับ สำรวจตัวคุณเอง สำรวจบ้านที่อยู่อาศัย โดยเฉพาะทวยเทพเทวดาที่จะมาดูแลคุณ คือคนที่ใกล้ชิดกับคุณมากที่สุด คนจีนถือว่า องค์นี้เป็นเทพเจ้าที่ใกล้ชิดมนุษย์มากที่สุด คือแปะกงครับ บ้านของคุณ คนจีนคือติจูเอียะครับ คือเจ้าที่เจ้าทาง ส่วนคนไทยคือศาลตายายครับ นี่ฮะ เขาจะมาดูแลชะตาชีวิตของคุณ เป็นทวยเทพเทวดาที่ถูกจัดอันดับขึ้นมาดูแล สิบสอง นักษัตร ฮะไม่ใช่ว่า สิบสอง นักษัตร อยู่ๆจะเอาเทพเจ้าอะไรที่คุณอุปโลกขึ้นมาไม่ได้ครับ เขาเขียนไว้เลย องค์แป๊ะกง ทางจีนเขียนไว้ ถามว่าองค์แป๊ะกงนั้นมีบทบาทยังไง แป๊ะกงนั้นเปรียบเสมือนตัวเราบรรพบุรุษอากงอาม่า แปลว่าปีนี้คนเกิดปีลิง มีโอกาสได้สัมผัสใกล้ชิดดูแลอากงอาม่า ถ้าคุณจะทำบุญอะไรอุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้อากงอาม่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายในสายแขนงของคุณโดยตรง จะทำให้ชะตาชีวิตคุณนั้นดีขึ้นนะครับ และผมมาบอกเลยครับ องค์แป๊ะกงมาช่วยอะไร แล้วทำไมต้องเป็นองค์แป๊ะกง อันดับหนึ่ง ดาวร้ายคือดาวเป๋าไป ดาวเป๋าไปนั้นแสดงถึงผลโรคประจำตัวของคุณ ที่เคยเป็นเป็นหายหาย เป็นมาอีกครับ นะหรือโรคประจำตัวที่เกาะกินเนี่ยมันเกาะกินมันส่งผลแรงขึ้น เนี่ยโรคประจำตัวหนึ่งเลยนะครับสองดาวบ่วงซิง ดาวบ่วงซิงแปลเป็นภาษาไทยว่าดาวเทพวิบัติ ครับเป็นดาวบั่นทอนสุขภาพโดยเฉพาะท่านั้นคนเกิดปีลิงทั้งปี มาจากเรื่องของสุขภาพก่อน เกิดขึ้นนอนไม่หลับปล่อยให้นอนไม่หลับสักสองวันเดี๋ยวมาแล้วครับเดี๋ยวมาแล้วแป๊บเดียวมาแล้ว ปล่อยให้ขี้ไม่ออกคือท้องผูกนานๆมาเลยครับ มาเพราะสุขภาพนั่นคือโรคภัยไข้เจ็บนะ มังซิง อันนี้พวกเรียนดวงจีนชอบหลงหลงลืมลืมฮะ อะไรมึงพูดอะไรนะฮะนี่คือดาวตัวนี้ ลืมทุกอย่างอันนี้ก็ไม่ค่อยดีครับ แต่ มีดาวดีคือดาวจีมุ้ย จีมุ้ยคุยเทพสวรรค์ที่ส่งให้ชั่วร้ายไอ้พวกที่แอบแฝงผีตามบ้านเนี่ยมันกลัวแป๊ะกงไงครับมันไม่มา <laughs> พวกเนี้ยสะกดดาวผีที่ซ่อนเร้นแอบอยู่ดาวดวงนี้นะครับสองดาวเหล่งเต็ก เหล่งเต็กเป็นดาวดีครับดาวเทพมังกรเทียงฮี ฟ้ามงคลครับ หน้าที่การงานคุณโดดเด่น เกิดขึ้นครับสุดท้ายดาวเทียงฮีครับ ให้มีเรื่องยินดีภายในบ้านเกิดขึ้น ได้สมาชิกใหม่มีคนมาเพิ่มรับลูกน้องใหม่รับสะใภ้เพิ่มมีลูกเขยเข้ามาเห็นไหมครับดาวทั้งหมดมันเกี่ยวพันกับความสุขภายในบ้านทั้งนั้นแป๊ะกงถึงมามีบทบาทไงครับ นะคนจีนการวางเทพเจ้าไว้คอยดูแลชะตาชีวิตของแต่ละปีไว้มาควบคุมเมียเกงนั้น เขามีเหตุมีผล ไม่ต้องไปวอกแวกที่ไหนไม่ต้องไปเอาเทพอะไรที่คุณไม่รู้จักมาจากไหนก็ไม่รู้เพิ่งเกิดขึ้นไม่กี่ปีไม่ใช่ ปีนี้คนเกิดปีวอกไหว้แป๊ะกง ดูแล เจ้าที่เจ้าทางภายในบ้านให้ดีทำความสะอาดพวกนี้นะครับชีวิตคุณจะมีความสุขไปทั้งปี นั่นคือ ทวยเทพเทวดาเทพเจ้าที่มาดูแลชะตาคนปีวอกนะครับ แต่ถ้าคุณเป็นคนสนใจการทำนายทายทักอย่างละเอียด ติดตามหนังสือผมครับมีทั้งฤกษ์ยามทั้งสิบสองเดือน ทุกวันในนั้นมีให้หมดเลยครับ ที่บอกว่าอย่างนี้เห็นที่ไหนซื้อไว้นะครับเป็นกำลังใจให้ผมเล่มละไม่กี่บาทนะครับร้อยกว่าบาทเองเป็นกำลังใจให้ผมได้นำวิชาความรู้นี้มาถ่ายทอดให้ท่านดูทุกๆปี จะได้นำไปใช้ ส่วนท่านที่ชอบคลิปอย่างนี้นะครับประจำเดือนประจำปี คุณสามารถให้คำแนะนำผมได้นะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมได้มีโอกาสทำ ต่อทุกๆท่านโชคดีและมีความสุขสำหรับคนเกิดปีวอกไหว้แป๊ะกงเถอะนะครับเฮงเฮงรวยรวยครับ